สวนสัตว์เชียงใหม่
เนื่องในเมื่อวานนี้เป็นวันพืชมงคล เราจึงให้ความสำคัญกับวัวเป็นพิเศษ ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ จึงพาท่านมาพบกับวัวแดง ซึ่งกำลังกินหญ้าอย่างอร่อยเลยเชียว วัวแดงเป็นวัวป่าชนิดหนึ่ง รูปร่างคล้ายวัวบ้านทั่วไป แต่มีลักษณะพิเศษกว่า นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญทุกท่านไปเที่ยวชมวัวแดงได้ทุกวันที่เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
อุโมงค์ที่แสนยาว วัดกูดินขาว คิดโซนรถไฟรางเดียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สิงโตเสือช้าง